IZETO Channel มาเก็บบรรยากาศนะครับ วันแข่ง เฮ้ยยะ
แปดสิบสี่นะครับเหลือเวลาอีกสามสิบวิครับ
อ่า พี่ลี่อยู่นี่นะครับ วันนี้สนามบอกเลยฮาริโหดมาก นะครับ
เหลือยี่สิบวิครับ
ฮาริโหดขนาดไหนมาดูกัน นะมีหญ้าให้ด้วยนะครับ ไปแล้ว
รอบแรกครับ
ว้าว
รอบสุดท้ายครับเอาเหลือคันเดียวนะครับ จะยกหรือเปล่านะครับ
เหลือคันเดียวแล้วคันสุดท้ายแล้ว
ดูข้าวด้วยเรียบ
เข้าไปแล้วอ่า
หมายเลขสิบสองครับกับน้อง
เจ๋งจริงครับเจ๋งจริงเก็บบรรยากาศนะ เฮ้ยอันนี้คนดังนะครับอันนี้พี่โอคนดังของผมเลยฮะ
ที่หนึ่งร้อยชุดที่ห้าครับ
อุ้ยเจอกันเองอ่ะ
ร้อยยี่สิบหกครับสี่สิบแปดนะครับและหมายเลขห้าสิบหกครับ
จะ จะฮากว่านั้นนะฮะจะฮากว่านั้น
มาแล้ว นะครับ
ถ้าอีกคันเป็นออกโตปุสนะครับ
จับเวลาสี่สิบวินะครับหมายเลขร้อยยี่สิบหกสี่สิบแปดและห้าสิบหกนะครับ ชุดที่ห้าครับ เหลือเวลาสามสิบวินะครับ และชุดที่หกก็เตรียมตัวได้เลยนะครับ
อันนี้จะเป็น ช่วงใกล้รอบชิงแล้วนะครับ คนก็จะน้อยลง เป็นเรื่องปกติเลย
เหลือยี่สิบ
จานบาสผมชิวจัดเลยฮะ
พร้อมแล้วเปิดรถได้เลยครับ
เอาแล้ว
โอ้ในชุดนี้เหมือนนักชิงนะครับ
ว่าแล้ว โอ้ยจะไวไปไหน
รอบแรกครับ โอ้โหแรงจริงครับสาลายสีเขียวตรงนี้
เอา เอา
เอาเอาจบจบจบแล้วพี่โอจะพลาดไหม
โอ้ยพี่โอนะพี่โอได้ อันนี้เข้ารอบแล้วนะฮะ
หนึ่งร้อยหกนะครับหมายเลขร้อย
เอาพี่โออีกรอบนึง
พร้อมแล้วครับเปิดรถมาได้เลยครับ
พี่โอสองรอบติดเลยนะฮะ
รอบแรกผ่านไปครับยังนำยังนำอยู่ฮะ โอ้ผมเชียร์ครับคันนี้บอกเลย
เอา
เอาแล้ว
เอายังไง
สลับเพลงครับ ทีนี้ยกครับ
ยกใช่ไหมครับ
ยกครับยกสลับ
คู่นี้ยกไปนะครับมีการสลับเลนเนาะ
ชุดต่อไปครับชุดที่เจ็ดครับ
พี่เอ็กเข้าไหมครับ สลับครับ
ชุดที่เจ็ดนะครับหมายเลขสี่สิบ
แฮมันชมพู
สี่สิบสองและสิบเก้าครับ
สวยงาม
ยังไงครับคุณหนึ่ง
ฮะ
ยังไง
โอ้มาช้าแต่มานะ
มาช้าเดี๋ยวมานะ
โอ้จบจบจบ
โอเคครับกลับบ้านพักผ่อน
กลับบ้าน คิดถึงเมียละ
<laughs> อุ้ยคู่นี้บิ๊กแมตช์ครับ
เอาไปได้เลยครับ
ไปแล้ว
โอ้โห
เฮ้ย
เข้าสู่รอบสุดท้ายครับ
รอบสุดท้ายของพี่ฟุกแล้วนะครับ คนนี้ฟุกชื่อฟุกนะแต่ไม่ฟุกเลยฝีมือล้วนๆ เอายกเฉยวะ
ยกครับชุดต่อไปชุดที่แปดครับ
โอ้ยท่านลองเฟิร์สนะวันนี้ ใช่เปล่าใช่พี่เฟิร์ส
เลขสี่สิบสามครับแปดสิบเก้า
ใช่นะ
แปดสิบแปดครับ
เดี๋ยวดูรอบชิงนะครับมันแน่ๆ
เลยครับ สี่สิบสามมารอแล้วนะครับขาดแปดสิบเก้าและแปดสิบแปดนะครับจับเวลาครับสี่สิบวิครับ มาแล้วนะครับ
โอเคครับพี่ฟุกอีกแล้ว รถแบกทีมด้วย ก็หลังๆก็จะเจอกันอย่างนี้นะฮะ ไปแล้ว โอ้รถเขาแรงจริง
โอ้ยไปแล้วหนึ่งครับ
ไปแล้วหนึ่งนะฮะ ไม่ทัน
รอบแรกครับ
โอ้ โอ้เอาเขาไม่อยู่จริงคนนี้
รอบสุดท้าย
รถแบกทีม
เอาสองเลยครับเหลือเดียว
คันสุดท้ายนะครับคันสุดท้าย เฮ้ยยังอยู่เย็ดแค่ว้าว
ขอเบอร์
โชว์โชว์รถหน่อยครับพี่โฟก ว้ารถแบกทีมนะอันนี้ ไหนโชว์รถหน่อยพี่ฟุกนี่รถแบกทีม
รอก่อนรอบต่อรอบท้ายและรอบสุดท้ายนะครับ หมายเลขแปดสิบหกร้อยสิบสองและหมายเลขสามสิบแปดครับ
มาอีกแล้วฮะ ตัวเต็งตัวเก่ง
เปิดรถมาได้เลยครับ
แมนเชสเตอร์วันนี้นะฮะ วันแดงเดือดด้วย
เดี๋ยวเรา
โอ้โหออกตัวพุททั้งคู่
ขออนุญาตหมายเลข
ว่าไงว่าไงใครใครดีใครก็ได้เนาะ เออเนี่ยมันทั้งคู่คู่นี้มันอ่ะ ไปแล้ว
ผ่านไปแล้วหนึ่งครับเหลือสองครับรอบแรกครับ
โอ้ พี่แชมป์พี่แชมป์นะฮะพี่แชมป์หลุดไปแล้วนะครับ
รอบสุดท้าย
ก็จะเป็นอาจารย์ต้นทั้งคู่เลยนะครับอันนี้ของรถอาจารย์ต้นทั้งคู่เลย
เข้ารอบครับ
แข่งกับตัวเองนะฮะอันนี้
เหลือคันเดียวครับเข้ารอบเรียบร้อยครับในที่หนึ่งนะครับ หมายเลขแปด
เรียบร้อยนะครับ นี่ครับตัวเต็งตัวเก่งแข็งเป๊ก <laughs> สำหรับคนนี้นะ บอกเลยคนนี้แชมป์แน่นอนจานผมเองครับจานผม
สลับสักครู่นะครับรอบนี้นะครับเป็นรอบรองชนะเลิศ
โอเคครับก็รอจับฉลากสักครู่นะครับ รีสวัสดีดาบเดี๋ยวมาจะกล่าวสวัสดีนะวันนี้ก็มาเก็บบรรยากาศให้กับ การแข่งของ จันทบุรีครับสำหรับ มินิโฟวิลนะฮะก็ เมื่อกี้ถ่ายไปชุดหนึ่งแล้วนะครับ
ได้คิดเยอะมากเลยครับ
ดูครับสนามใหญ่ขนาดไหน อาจารย์เฮ <laughs> โอเคครับ ใกล้ถึงคู่ชิงแล้วเดี๋ยววันนี้นะอันนี้เป็นรอบรองชนะเลิศแล้วเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า มันจะมันขนาดไหนนะก็ไปดูไป เริ่มแล้วนะครับสำหรับรอบรองชนะเลิศ ใครเข้าก็รอบเข้ารอบชิงนะครับผมแค่คันเดียวเท่านั้น เอาไปแล้วหนึ่งนะครับ เห็นสองคันนะครับ มาดูกันครับมาดู รอบสุดท้ายแล้ว
รับรถแล้วทำท่ารับรถแล้ว
พี่แชมป์นะครับพี่แชมป์ ชุดต่อไปกันเลยดีกว่าครับผม นะครับอันนี้เป็นอีกชุดหนึ่งนะครับอันนี้รอบรองชนะเลิศนะครับ
เลขแปดสิบหกนะครับ
ความมันจงบันเกิดนะครับผม นี่นะครับสนามอยู่ บิ๊กซีจันทบุรีนะครับนะเป็นสนามของชาวจังหวัดจันทร์อาจารย์เอ๋ นี่ครับตัวเต็งตัวเกรงนะครับอันนี้พี่รี่คนจัดของเราเองนะครับ
เชิญครับ
เชิญแล้วฮะเชิญแล้ว
ห้าและแปดสิบหกครับ
มาแล้วตัวเต็ง ห้าใครครับ
ไหนครับ หมายเลขห้าสิบห้าครับ
พี่อุ๊บพี่ปกห้าหก
ห้าห้าห้าหก มาเลยครับ โอเคครับพร้อมแล้วเปิดรางวัลได้เลยครับ
อันนี้จะเป็นแก๊งปลาหมึกทั้งแก๊งนะฮะ ออกสปุตนะครับสำหรับเทคเอสำหรับ จันทบุรีเรานะครับนี่ เจอกันเองเฉยนะ ไปแล้ว รถเร็วมากนะทั้งคู่เลย
ไม่ธรรมดา
จริงๆไม่อยากให้ใครแพ้ใครชนะเลยครับพี่น้องกันทั้งนั้นนะ
ใครหลุดตกรอบเลยนะครับรอบนี้นะครับ
มัน
รอบสุดท้ายครับยังอยู่อ่ะ
เอา
โอ ที พี
เรียบร้อยนะครับ
รอบชิงอีกหนึ่งครั้งนะครับ
ไปแล้วครับพี่ต้นพี่ต้นเข้านะครับพี่ต้น
แปดสิบหกนะครับ
นะครับ นี่คุณแม่พาลูกมาดูด้วยนะครับ
และรอบสุดท้ายนะครับ
ตบมือครับตบมือทำอะไรครับ
เก้า
อาจารย์เอ๋ โอเคครับ เอาก็ยังเจอกันอีกนะครับสำหรับออกโตพุสนะครับ ทีมปลาหมึกยักษ์ของเราเนี่ยครับออกโตพุส
เอาเรียบร้อย
เอา
เป็นพี่เฟิร์สนะครับ
เรียบร้อยครับเข้าไปแล้วนะอีกหนึ่งท่าน พี่เฟิร์สพี่เฟิร์สเริ่มแล้ว
หมายเลขสี่สิบเจ็ดนะครับ
ไม่สนใจเลยไหมงี้ปรับตกรอบได้ไหม
และรอบชิงดีนะสัปดาห์นี้นะครับได้แก่หมายเลข
เข้าสู่รอบชิงกันแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะเจ๋งขนาดไหน มารอแล้วนะครับนี่ พี่แชมป์ของผมนะครับ อีกสองท่านอยู่ตรงนู้นนะฮะ เขายังลีลากันอยู่นะยังยังอย่างเงี้ยไม่มาถ่ายอีก มีผู้พิการนะฮะประสบภัยอยู่ทางนั้นหนึ่งคนนะฮะ
เดี๋ยว รอบชิงรอบชิงรอบนี้นะครับจะมีการบันทึกวิดีโอนะครับเอาไว้ดูเผื่อ วี เอ อาร์ นะครับ
ได้ครับได้
อ่าถ้าใครจะมาโพสนะครับจ่ายห้าร้อยนะครับเปิดกล้องให้
รอแป๊บนึงครับหนึ่งนาทีเท่านั้นเนาะ
นะครับเหลือได้ประมาณสามสิบวิครับ
เดี๋ยวสามสิบวิอาทิตย์เลย
มาแล้วครับ
มาแล้วครับสำหรับพี่เฟิร์สเนาะ
เอาตัว นะครับสองคนนะครับและพี่แชมป์นะครับ เจอเองนะครับ
เจอกันอีกแล้วนะครับ
หมายเลขเบอร์อะไรครับแปดเก้าสิบแปดแปดสิบหกนะครับร้อยสิบสี่แล้วก็สี่เจ็ดถูกต้องครับผม
เป็นการชิงที่บอกเลยว่าสมศักดิ์ศรีแน่นอนนะครับ
เอาเลยครับแล้วชิงครับ แชมป์นะครับ แชมป์ในสัปดาห์นี้นะครับได้แก่พี่แชมป์นะครับ
ว้าว นี่นะครับได้แชมป์กันแล้วนะครับสัปดาห์นี้
ทีมงานออโต้พุทนะครับและรอบที่สามนะครับเป็นออโต้พุทนะครับเอาอีกรอบไหม เอาอีกรอบ
ได้เลยครับ
เอาอีกรอบเลย
เอาอีกรอบไหม
อีกรอบ
เออเออ
มา
จัดไปดีครับไม่มีอะไรจะต้องซีเรียสอยู่แล้วสำหรับที่นี่ ผมขออยู่ตรงนี้เลย
เมื่อกี้วิ่งไม่ทันเลย
เออมันแลบมันเร็วไป
เร็วไปหน่อย
เอาใหม่เอาใหม่
แต่คือเมื่อกี้เมื่อเมื่อกี้มีแชมป์แล้วนะครับโอเคเปิดรถครับ
รีแมตช์นะครับผม
อยากดูรถแรงๆนะครับไปครับผม
ไปแล้ว
โอ้โห รถแรงทันครับ เอาเรียบร้อยนะครับโอเคนะครับขอบคุณมากนะครับสรุปก็คือสัปดาห์นี้นะครับ
ดูบรรยากาศนะครับความสนุกสนานของจังหวัดจันทร์ครับ
ที่สองทีมงานออโต้ฟูดและที่สามก็เป็นออฟโรดนะครับ
เออ อันนี้เป็นการอยากครับอยากอยากเล่นกันเฉยๆไม่มีอะไรนะฮะ แถมไป รถแรงนะครับรถแรงแต่ไม่เคยอยู่รางนะฮะ ต้องบอกคำนี้นะรถแรงไม่เคยอยู่รางนะ ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ เอานะครับมอบแชมป์มอบถ้วยแชมป์ให้กับสิงห์สนามซ้อมครับผม
สนามซ้อมแม่งวิ่งโคตรดีอ่ะ
ครับผมก็วิดีโอนี้นะครับสนับสนุนโดย High Speed นะครับ นะฮะ สนับสนุนโดย High Speed นะครับ ได้มาเป็นผู้สนับสนุนของ IZETO เป็นเจ้าแรกเลยทีเดียว ขอบคุณสปอนเซอร์สุดน่ารักกับ High Speed ถ้าคิดถึงอุปกรณ์หรืออะไรจากรถมอเตอร์ไซค์ เข้าไปที่ High Speed ได้เลยนะครับนะครับมาคุยกับพี่โอแอดมินเพจจันเรานะครับอามีอะไรจะฝากนักซิ่งสายฟ้ารุ่นใหม่หรือรุ่นที่กำลังเล่นอยู่ครับผม
เป็นกิจกรรมหนึ่งนะครับที่ ส่งเสริมให้นะครับ ครอบครัวนะครับ มาใช้เวลาว่างร่วมกันนะครับ ให้เกิดประโยชน์ แล้วก็ สามารถนำบุตรหลานมาร่วมสนุกกันได้นะครับ กับกิจกรรม Tamiya Mini Four Wheel จันทบุรีนะครับ อย่างน้อยก็ได้ใช้เวลา ร่วมกันนะครับ ในครอบครัวทำให้ห่างไกลหน้าจอ และมีมนุษยสัมพันธ์ปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างในสังคมมากขึ้นนะครับ
ใช่ครับผมสนุกมากแล้ววันนี้พี่โอมากี่เบอร์พี่
ครับ เยอะฮะเยอะเยอะ
แล้วพี่โอบอกเลยรถแรงมากนะครับพี่
ครับผม
อ่าแล้วอ่ามีฝากอะไรถึงชาวจันทร์ไหมครับเห็น
ก็ขอเชิญชวนนะครับ
อ่า
ใครสนใจนะครับ ก็มาร่วมสนุกกับกิจกรรมทามิย่ากันได้นะครับ เชิญชวนนะครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณพี่โอมากครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
ครับเราเจอกันนะครับในคลิปต่อไปนะครับมาเจอความมันกันได้เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันแย่ นะครับพี่บางต้นนะครับเป็นอันดับสามนะครับถ่ายรูปอีกทีนึงมาบก็ให้น่าเท่ไปเลย โอเคครับ อันดับสองนะครับอันดับสอง ครับ
และอันดับสองนะครับพี่หนุ่ยไม่อยู่นะครับ
พี่หนุ่ยไม่อยู่ไปติดงานฮะรับแทนพี่อ่าพี่บังบาสครับไป ทำไม อันนี้ที่หนึ่ง
เอาพี่หนุ่ยนะครับ รับแทน
รับแทนฮะมีคนรับแทน
รับแทนพี่หนุ่ยนะครับ
นะ รับแทนพี่หนุ่ยนะหนึ่งสองสามนะครับ อันนี้เป็นพี่หนุ่ยเดี๋ยวตัดหน้าพี่หนุ่ยมาปะ
แล้วตัดหน้านะครับ
อ่าได้ได้ได้เปล่าวะ
และที่หนึ่งนะครับพี่เอกนะครับ
อ่าที่หนึ่ง สองต้องบอกว่าแชมป์สองสมัยกันเลยทีเดียวสำหรับน้องคนนี้ของผมภูมิใจเสมอหนึ่งสองสามนะครับ เอ้ยขออีกทีโอเค สุดยอดมากนะฮะมันจริงๆ
และลำดับต่อไปนะครับ รุ่น stock car นะครับที่สามนะครับได้แก่ โอ ที พี นะครับ
ใครเอ่ย โอ ที พี ครับที่สามมารับรางวัลฮะ ก็เราล้มซะก่อนน่ะ แท้แต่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 เย็บเจ็ดเข็ม
ที่สามนะครับ โอ ที พี นะครับแล้วก็ Octopus Team นะครับพี่เฟิร์สนะครับ
หนึ่งสองสามโอ้ยหล่อซะด้วยหืม
และที่สองนะครับเป็น Octopus Team เหมือนเดิมนะครับ
ครับพี่บางต้นมารับอีกรอบนะฮะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ๊ะอะไรเกิดขึ้นอ่านะพี่บางต้นที่สองนะขออีกทีฮะหนึ่ง
สอง
สองสามครับผม อ่า เขาเรียกหล่อลื่นหล่อลื่น
นะครับและแชมป์ประจำสัปดาห์นี้นะครับ
พี่แชมป์ครับผมพี่แชมป์ได้แชมป์นะครับเป็นเรื่องปกติเลยมองกล้องด้วยครับพี่แชมป์สุดหล่อหนึ่งสองสาม ขออีกทีพี่หนึ่งสองสามอ๋อ
โอเคนะครับขอบคุณมากนะครับแล้ววันนี้นะครับขออนุญาตถ่ายรูปรวมกับทุกๆคนนะครับ
โอเคครับ ใครว่างมาถ่ายรูปหมู่กันหน่อยเร็ว
ถ่ายรูปหมู่นิดนึงนะครับ
มาซ้อมทุกวันเลยเราอะนี่นี่ อ่ะครับเชิญครับเชิญถ่ายรูปกันหน่อยนะฮะ เออธงญี่ปุ่นถือถือธงญี่ปุ่นไว้แล้วเออเฮ้ย นี่รับรับรับเด็กดูแลสนามไหม เชิญครับเชิญครับ ครอบครัวจันทบุรีเราอบอุ่นนะฮะเชิญเลยฮะอาเชิญผู้พิการนะฮะเชิญฮะ เชิญฮะ อ๋อดูครับยังยังฝืนสังขารนะฮะ
ขอเชิญพี่ๆนะครับเชิญนะครับถ่ายรูปร่วมกันนะครับสักครู่หนึ่งนะครับ
อ่ะลี่เชิญฮะ กลัวกลัวลุงบาส เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวแป๊บแป๊บหนึ่งฮะ อ่ะเข้ามากันหน่อยฮะเข้ามากันหน่อยฮะชิดชิดกันอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพระประธานหรือเปล่าวะเนี่ย พร้อมไหมฮะ มามาครบยัง เอาพร้อมกันนะครับหนึ่งสองสาม ขออีกทีนะครับ อีกท่าหนึ่งอีก action หนึ่งหนึ่งสองสามโอเคครับ เอาละครับมาถึงกับผู้ดูแลร้านของร้านนี้นะฮะเจ้าของร้านนั่นเองและก็เป็นผู้จัดที่แสนใจดีใจดีนะครับมีอะไรจะพูดกับ ชาวจันทร์หรือ คนที่เล่น Mini Four Wheel ทั้งประเทศบ้างฮะ
ทั้งประเทศเลยเหรอครับ
ใช่
ก็เอ่อก่อนอื่นก็ต้องบอกว่า Tamiya มันเป็นสังคมที่ที่ดีมาก
ใช่ครับ
นะครับ ก็ผมชอบตรงตรงนี้แหละ มันมีเสน่ห์ตรงที่มันทำให้ทุกคนเนี่ยมันได้รู้จักกัน
ใช่ครับ
แล้วก็รู้จักแบ่งปันนะ แล้วก็ทำให้กิจกรรมเวลาว่างเนี่ยเกิดประโยชน์ได้ดีที่สุดแล้วนะครับ
ใช่ ผมผมชอบตรงไหนรู้ป่ะผมมาอยู่ที่เนี่ยแล้วผมได้เห็นคุณพ่อคุณแม่จูงลูกจูงหลานมาเล่น
ตอนหลังๆพอเล่นเองแล้วนะ
ใช่ก็เหมือนผมนั่นแหละฮะ
เออนะครับ
<laughs> ก็ อันนี้ ร้านอยู่ตรงไหนเปิดตั้งแต่กี่โมงปิดกี่โมง
ร้านอยู่บิ๊กซีจันทบุรีครับ เปิดตั้งแต่
ใช่
สิบโมงครับ จนถึงสามทุ่มตามเวลาห้างครับ
อ่า ใช่ครับสินค้ามีมากมายเลย
ใช่ครับ
ก็สินค้าจะลงใหม่ทุกวันไหนฮะส่วนมากก็วันศุกร์
ส่วนมากประมาณวันพุธครับ
วันพุธเนาะอ่าได้ครับก็ ขอบคุณมากนะครับสำหรับผู้ที่จัดกิจกรรมนี้นะครับทำให้รู้สึกว่ามันมีอะไรดีๆมากขึ้นในจังหวัดจันทร์เนาะก็อยากให้มีต่อไปเรื่อยๆ
ครับ ครับพยายามครับ
เอ๊ะอันนี้ลอง บอกเซอร์ไพรส์ประมาณต้นต้นปีหรือสิ้นปีจะมีอะไรไหมฮะ
สิ้นปีนี้ใช่ไหม
อ่า
ก็สิ้นปีนี้เดี๋ยวจะมีเดี๋ยวมีจัดส่งท้ายปีเก่านิดนึง
เฮ้ยที่ไหนบอกได้ไหมที่นี่เลย
ที่นี่แหละครับบิ๊กซี ใช่แล้วครับ
บิ๊กซีเลย
แล้วก็ปีใหม่ก็ลองฟังข่าวอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน
ใช่ครับโอเคครับขอบคุณมากครับลี่ครับ
ขอบคุณครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันครับ
แล้วเจอกันบ๊ายบายไป